ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้ผมพามาดูแหล่งนี้แหล่งลากระบือแซดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่ตรงที่ไม่มีต้นไม้ถ่าย นะครับที่อย่างนี้ครับ ใครจะรู้ว่ามันมีบ่อน้ำมันอยู่นะครับ ในป่าอย่างนี้ครับนะครับไม่มีบ้านคนไม่ค่อยมีมีอยู่ตรงนี้อยู่นี่กลุ่มหนึ่ง สองสามหลัง เนี่ยครับโอ้โหอะไร มันจะเยอะแยะอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ข้างในครับ คือคนไม่เห็นกันครับ เนี่ยดูหัวหัวแดงๆนะครับเขาเรียกหัวคริสต์มาสหัวอะไรนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เรียงเต็มไปหมดครับเนี่ยคือความสำคัญอยู่หัวนี้คือตัวนี้แท่นจุดเจาะน้ำมันแล้วเป็นตรงนี้แล้วก็ก็ดูดขึ้นมา ครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่ไม่มี ต้นไม้ครับ ลากระบือแซบนะครับบ่อนี้ เดี๋ยว อากาศร้อนมาก แดดสุดๆนะครับ นะครับ โหทำงานกี่หัวน่ะเกือบทุกหัวเลยอ่ะทำงานอ่ะ แล้วมันดูดออกมาแต่ละหัวเนี่ยมันดูดออกมาเท่าไหร่ โอ้โห เนี่ยครับ คนไทย มีแต่จนลงจนลงจริงๆแล้วคนในพื้นที่แถวนี้น่าจะมีคนฐานะที่ดีนะ เพราะลานกระบือนี่เป็นแหล่งน้ำมันเลยเป็นอำเภอเล็กๆแล้วมีติดแหล่งน้ำมัน นี่ครับเครื่องมืออะไรเขาไม่รู้ครับ แต่นี่ครับ เยอะแยะไปหมดครับ มีสองแถวนะครับอยู่ข้างหลังแถวครับ ถึงนอนมันบังแถวหน้ามีสองแถว เดี๋ยวผมลองไปอยู่ตรงถ่ายดู นะไม่มาก็ไม่รู้ครับ เรา มาถ่ายทำอยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนรู้ว่า ประเทศเราบ้านเรามีบ่อน้ำมันจริงๆมีแหล่งน้ำมันจริงๆมีเยอะด้วย ไม่ใช่กระป๋องเล็กๆอย่างที่เขาโกหกเรานะครับ บอกว่า น้ำมันใช้ดีเซลใช้ต่ำกว่ายี่สิบบาทไม่ได้เดี๋ยวจะฟุ่มเฟือย แล้วไปส่งพม่าลิตร พม่าได้ใช้ลิตรสิบกว่าบาท แล้วพม่าฟุ่มเฟือยไหมครับ พม่าประหยัดไหมครับ นะครับตรงนี้เขาที่ตรงนี้เขา เพิ่งเจาะใหม่ยังไม่มีหัวโยกนะครับเนี่ยสีสีฟ้าๆนะครับไอความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับไอหัวเนี่ยครับ คือดูดน้ำมันไปแล้วเนี่ย หน้าที่ที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีสองตับจริงๆอ่ะตับนี่นะ หัวไปทางโน้น อันนี้ส่วนอีกตับหนึ่งนะครับ อะไรจะเยอะประมาณนี้ ครับผีเสื้อกระพือปีกก็อยากให้คนไทยทุกคน ได้ใช้น้ำมันในราคาที่เป็นจริงที่เป็นธรรม ไม่จำเป็นต้องเท่ามาเลเซียก็ได้ครับขอขอให้มันต่ำกว่านี้ครับคนไทยตอนนี้ก็ขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างเงี้ยมัน ซ้ำเติมคนไทยครับ ยิ่ง การเกษตรนี่ยิ่งหน้าแล้งเนี่ยเขาต้องสูบน้ำกันแล้วซื้อน้ำมันแพงอีก คุณช่วยเขายังไงผมไม่เข้าใจคุณซ้ำเติมเขามากกว่าครับ ครับ แล้วเรามีเวลาเราก็จะมาถ่ายทำให้ อย่างนี้ครับให้คนไทยได้รู้กันว่า เรามีน้ำมันเยอะแยะแต่เราได้ใช้น้ำมันแพงกว่าส่งออก จากผีเสื้อกระพือปีกครับผมครับสวัสดีครับ